โอเคครับทุกคนก็ <coughs> อุ๊ยใจเย็นดีพี่ชาย ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเซิร์ฟอีเดนนะครับทุกคน เซิร์ฟอีเดนออกมาเร็วๆออกมาเร็วๆพร้อมแล้วเนี่ย โปรโมชั่นเป็นโปรโมชั่นเดิมอยู่นะครับผมจะไม่เปิดโปรโมชั่นให้ดูนะครับทุกคน
พวกเราพร้อมไหม
ตอนเนี้ยเซตกบคือเต็มเซิร์ฟผมบอกเลยเซตกบอะเซตกบที่มันฟาร์มได้นะครับเอาไว้ยิงเอาไว้ขายก็แล้วแต่นะครับผมมาแจกเซต
พร้อมเปล่า ไม่พร้อมต้องพร้อมแล้ว
อะไรวะ
ดี
บอกหน่อย
เจ1เซตนี่ ย้ำว่า1เซตเท่านั้น อย่างอื่นผมไม่นับ
เราต้องช่วยกันเนาะ
โอ้ยมันกดซื้อ X8 ไม่ได้อะไอ้ตัวเนี้ย กี่ตัว2ตัว3ตัวเนาะ โอเค เซต โจะ ตุ่มตุ่ม กล้องก็รู้นะครับว่าใครโหดที่สุด
ผมไม่ไหวแล้ว
มันถึกเท่าไหร่วะ
ผมจะเอาดีเจไว้ในตัว
ไม่ปืนมันแรง
เออนะ
ขอกระสุนก่อน ใส่กระสุนอะไรอ่ะ เอาเลยละ
โอ้โหใจเย็น
เหลือเซตสุดท้ายแล้ว
ก็สาเปลี่ยนเซตให้เนี่ยเอามาในตัว เจ้าโคไปเนี่ยจะนะ
ปืนมันแรงมาก
กบก็เท่าๆกับไอ้นี่นะครับทุกคนกบท่อดีเจเลย
จ่าลงไปแล้ว
ยิงดีเจแตกนะครับ ความถึกต่างกันประมาณ2นะครับ
ก็เปลี่ยนเซตไวจังวะ
ตายแล้วตายแล้วดิ
โอ้โห แล้วกูไม่ได้เอากบไปเก็บด้วยผมอยากเล่นกบเอ้ยมันไม่เก็บ SVD อ่ะ
เพื่อนมาเก็บเซตกบเลยเพื่อน
ทำไมเขาไม่เก็บ SVD อ่ะ แต่ว่าเลยนะเซตกบอ่ะเห็นปะยิงผมตายนะครับ
มาแล้วกูไปแล้ว
ยิงตายง่ายมากนะครับ
โหยมันเกิดใกล้ด้วยดิ
อ้าวอย่างนี้จะได้เซตกลับไหมเนาะ
เฮ้ยเขาขึ้นแล้วน่ะ ระวังนะใส่เลยใส่เลยเขาขึ้นไปแล้ว
กดเช็คกบยังมึงอ่ะ มาอยู่มารอกันรอเลย
อยู่ที่ต้นไม้แล้ว ใกล้จะถึงเต็นท์แล้ว
เจอดีเจนะครับ
มา
แล้วถึงเต็นท์แล้ว
เฮียมาแล้ว
ดีเจแตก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  อู้อู้
เพื่อน
โอ้โห มันแบบเซิร์ฟเนี้ยเอาตรงนะคือมันใส่กระสุนช้านะครับวิคนเริ่มมาเยอะแล้วว่ะทุกคน
มาเดี๋ยวกูเอาเก็บกบให้
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
ลองใส่
แต่ข้อดีข้อเสียของมันมีเยอะนะครับกระสุน
ไอ้มีท้อด้วยเหรอ
มันมี
ถอยก่อน
มัน ค่อนข้างจะ ผมบอกเลยว่ากระสุนมันค่อนข้างจะใส่ยากนะครับ
ขึ้นได้ไหมเท่าไหร่
มาแล้วเดี๋ยวออกยา
คนนั้นน่ะไม่ได้
โอ้อู้อุ้ยเอะ โอ้โห มาโคไวก็ไม่ได้นะดิดหนึ่งวิเลยอะ <laughs> บางคนดิดหนึ่งวิเลยอะเป็นงานหมดแล้วผมจะแตกเลยดิดหนึ่งวิอะผมโปรดิดหนึ่งวิ โอ้แต่แบบกระสุนเนี่ยคือมัน โดนลุมคือผม20นัดอะ20นัดคือต้องยิงให้ตายนะครับ
มันไม่ต่างกันมาก ต้องลุมอ่ะ
ผมต้องหาวิธีขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวขอเอา X8 ในคลังก่อนละกันผมว่า คือที่ท้ายเมื่อกี้มันใส่แม็กชาร์นะครับแล้วเราเล่นไม่ได้สวนไม่ได้ ผมว่าน่าจะปรับ delay ให้มันไวกว่านี้หรือว่าแอดมินตั้งทำให้มันเป็นแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ผมว่าแอดมินเขาน่าจะ ทำให้มันเป็นแบบนี้เฉยมั้ง ขอมาใส่กระสุนอุ้ยอุ้ยขาว
ออนเวลาครับ
ออกแล้วเข้าใหม่อ่ะ
โอ้ดักว่ะ
แล้วเข้าใหม่
แกตายสักตัวหนึ่ง สวยอย่างนั้นแหละต้องทีละตัว เฮ้ยโอ้โหดีเจเกือบตายไอ้เหี้ย ดีเจตัวผมยัดหัวแต่กระสุนผมใส่ช้านะครับต้องค่อยๆเล่น ดีเจตายผมก็จะตาย โอ้โหไม่ใจเลย โอ้ไม่จ่ายอ่ะเดี๋ยวแบบต้องรอเพื่อนใช่ปะ อุ้ยมือตับ อย่าลืมนะครับว่าเซิร์ฟนี้ใส่กระสุนช้าเพื่อน โอ้ยโอ้โหกระสุนใส่ช้าจัดเลยอ่ะ
ขอได้ไหมขอนะ
เอ้า
เก็บเลยเก็บเลย
โอ้โหเพื่อนกู
มันเก็บเซตไปแล้วเหรอ
มีคนกูสายได้ดีเจ
นี่ตัวอยู่นี่ตัวอยู่นี่
คือผมอยากแจกนะครับดีเจไม่ใช่อะไรหรอก
ใส่เลยใส่เลย
ในเซต
เรียกว่าจะแจกสักเซตสองเซตแต่ผมว่า
ตกได้อยู่ได้
แจกให้คนเยอะๆนะครับทุกคนเอาไว้ให้คนเล่น
ได้อยู่ได้อยู่
ผมคิดว่าน่าจะเอามาเป็นโปรแจกนะแต่ผมว่าให้มันมีราคาหน่อยแล้วกันผมจะทยอยเอามาแจกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ผมจะทยอยแจกให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ
มึงต้องแชร์กลุ่มอ่ะถึงจะได้ดาวผมเพิ่งมาเล่น
ก็มาทำ
ว่ายน้ำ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 
ไปสุ่มในเว็บเอา
ชุบชุบชูดูดุบชุบชุบชูดูดุบอู้ เวลาใส่กระสุนมันจะวิ่งมาใส่ผมผมมาแล้ว ครับ อ่ะรับตีมาหน่อย คือเขาไม่กล้าออกนะครับตอนเนี้ย
ไม่ได้ปืนกบเหรอเพื่อน
เซิร์ฟนี้ต้องเล่นปืนสับนะ
นี่มาปืนกบ
ต้องเอาแบบปืนมาสับแต่ผมเอาปืนมาสับด้วยเลยอ่ะ
เล่นแม็กเอ็กพี
โอ้ยโอ้โหหลังยิง <laughs> เอ้าแล้วทำไมมีดีเจสองเซตอ่ะ ผมไม่ได้ยิงตัวดีเจน่ะ
เพื่อแตกแรกกู
<laughs> ไอแบบไอกบไม่แต่งรัวๆไม่น่าสงสารที่ผายเลย
เก็บได้แต่หัวของเพื่อนอะ
ผมว่าผมออกไปไกลดีกว่าเอาปืนไปสับด้วยแน่ เอาไปเล่นแบบ
ได้หัวกบ
ปุ๊บปั๊บอย่างนี้ ต้องแบบผมต้องกลับมาเล่นแบบจริงๆจังครับแล้วก็เซิร์ฟเนี้ยผมต้องปรับตัวเยอะเลย แต่พยายามนะจะพยายามเล่นให้ได้นะครับทุกคน ผมจะพยายามจับจังหวะการปั๊มยานะครับอย่างแรกเลยจับจังหวะการปั๊มยาแล้วอย่างที่สองก็คือ ต้องยิงให้คมอ่ะคือมันถ้าจะสับปืนคือโอกาสที่จะสับแบบ ช้ามากนะครับทุกคนมันไม่น่าไหวอ่ะ
ไปเล่น
โอ้โหยัดกูทุกเม็ดเลย ต้องแบบจับจังหวะการปั๊มยาจริงๆเพราะว่าผมไม่รู้ว่าโดนกี่เม็ดนะครับ
ทำไมเซ็ตหาย
แจกให้มันไปก่อน ให้มันรับรู้ว่าของมันแบบตายง่ายมันได้ของง่ายมาก
เซตนี้เราไว้อ่ะ
เดี๋ยวเอาเซตให้เพื่อนหน่อยแล้วกันเนาะผมว่าผมเอาเซตให้เพื่อนไปเล่นด้วย ปึ๊บ
เซตนี้เราไว้อ่ะเมื่อกี้เราเก็บสายกลางหายเลย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
ใช่เหรอ
เออ
อ๋อ
ชดึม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 ต้องมีเพลงนี้ใช่ไหม ที่แรกผมว่าจะมาเปิดกล่องนะครับแต่รอบหน้าเดี๋ยวผมมาเปิดกล่องให้ดูแล้วกันนะครับเห็นคนขอมาเยอะมากเลยเปิดกล่องอ่ะเดี๋ยวผมจัดให้แล้วกัน จัดให้ตามคำขอ แต่คนที่เขาไม่มีเหรอเขายิงไม่ได้เพื่อนไม่ให้เหรอเพื่อนยิงได้ตั้งเยอะ 10K อยู่เปล่า 10K อยู่เปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปแชร์กลุ่มก่อน
มีขอไปแชร์กลุ่มด้วยมึงมายิงช่วยกูก่อนดิเพื่อน
แอดมินมาตอนไหนวะ
ไปละเดี๋ยวรอแอดมิน ให้
โอ้โห โว้ ไม่ไหวเลยอย่างนี้ลงกันอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะ ตายหนึ่ง โอ้โหเพื่อนมันได้หมดเลยอะ
แบบ
เมาเมาเมา
ก็ไม่มาโกเราแรก
เจเจเมาเจ
ใช่ครับยิงสดเอายิงสดไปเลย
เอาแค่หัวกับปืนพอ
<laughs> ขึ้นมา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 
ฟังครับ
ผมบอกเลยนะ ถ้าวัด1-1ผมอาจจะสู้ได้นะครับแต่ถ้าเน้นลุมผมไม่น่าไหวอ่ะผมว่านะ ผมรอมันขึ้นมา เพื่อนผมจะขึ้นปะ รอให้เพื่อนดักข้างหน้าก็ได้นะครับให้เพื่อนเข้ามายิงข้างช่วย
เซตจุดอะไรแล้วเมื่อกี้ลืมละ จะหายไปแล้ว
เพื่อนผมเกือบแตก
หมดเพื่อนแม็กหมด
ฮ่าฮ่ารอบนี้กูได้
แตกอย่างไวเชี่ย
รอบนี้กูได้คืน
เรียกพูดไม่ได้
ปืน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 
เป็นตัวไอ้
อุ้ยผมเกือบตาย มันจะเอาคืนผมปะมันจะเอาคืนผมปะเฮ้ยทำไมผมเรืองแสงวะเห็นปะ
แตกเร็วอ่ะเซิร์ฟเนี่ย
โอ้ยค้าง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 กระตุกกระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง เดี๋ยวขอเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โหลุมอีกแล้ว กูยังไม่ไหวเลยอ่ะคนเดียวอ่ะเฮ้ยเพื่อน
เจ๊
คนเริ่มมาเยอะแล้วครับตอนเนี้ย
พี่ไปด้วย พี่บอก
เอาหัวตัวให้เพื่อนแล้วกันมา
เป๋า
ต่อไม่มีอ่ะ ต่อต้องซื้อเอาละเด้อ อุ้ยไม่ตาย ผมกลัวหลังสวนไง อุ้ยโอ้โหผมตาย เพื่อนเพื่อน เพื่อนจะออกไปเพื่อนอย่าเพื่อนพยายามจะออกไป เพื่อนผมออกไปป่าวะน่ะ ผมขอเล่นเคียวบี
เก็บของผมได้ไหม
ขอจากเคียวบีแล้วกันนะครับ
นั่นแหละบอกเลยว่ามืดอ่ะ
เร็วๆใครเก็บได้อะ
ผมไม่ได้เก็บเลย
เคียวบีใส่แม็กเอดับนะครับ10
อันนี้นะ
นัด
ตรงกูหายเนี่ย แต่ไม่ได้
คือ
เป็น
ไหน
โซ่ด้วย
โอ้โหแล้วเกิดไกลจัดเลยนะ เคียวบีก็เท่ากับปืนสุ่มนะครับ
เฮ้ยเฮียมีเขามีเทสทอด้วย
เล่นแล้วโด
เก็บทอเลยอ่ะผมว่าเล่นเป็น SVD จะดีกว่านะครับทุกคน
มันโดอ่ะเอ็กเอ็กเอ็กอ่ะ
เพราะว่า โอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนเพื่อน
ว่าแป๊บเดียวแตกแน่เลยทอน
นี่เล่นนี้ดีกว่า เล่นเดิมเลยปะ
หนึ่งบ้าหนึ่งหนึ่งบ้าหนึ่งหนึ่งบ้า ขอหนึ่งหนึ่งดิ
ช่วยอะไรไม่ได้เพชรกูหาย
อุ้ยไม่ตายเหลือสี่สวยเพื่อนเยี่ยม ดักกันไว้เพื่อนดักกันไว้
เก็บของคนนึงเก็บของคนนึง ไม่เก็บเองเก็บเองเก็บ
สวยเกิดตรงนี้ด้วย
ขอเล่นนะ
โอ้โห
ล้าง
โอ้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เข้าเลยเข้าเลย
หมดเลยไม่โปรเทคไวกับผมอะ
มันดักมันดัก
เพื่อนกูแตกเพื่อนผมแตกเพื่อนผมแตก ยัดไม่ไหวจริงว่า3คนอะ
ตัวได้ตัว
ยากดู
ได้วะได้วะ
เจเจ เจเจเจ
จะยัดถ้ายัด3คนไม่ไหวจริง
ได้ตัวได้ตัว
อะไรอะไรอะไร
นี่นี่นี่
ต้องแบบเป็น1-1นะครับตอนนี้ดีเจเริ่มเยอะละ
เก็บเลยเก็บเลยเอาเลย
เอาไปเล่นกันเยอะๆโอ้แล้วพวกกันหมดเลยวะเนี่ย พวกบ้าปะเนี่ย แบบแต่ว่าเพื่อนเขาครบดีนะแต่ผมไปแต่ง่ายกัน อ่ะ เฮ้ยเซตมันแพงอยู่นะ
ใช่หรอ
มึงว่ามึงเซตถูกอ่ะ
ไม่รู้
เออเนี่ย
<laughs> ต้องบอกกันไว้ก่อน เฮ้ยคนเริ่มเยอะแล้วชื่นใจว่ะเพราะมันเป็นเซิร์ฟผมนะครับทุกคน คนเริ่มมาละ ต้องแบบรอยิงหลังนะครับ แล้วกูจะยิงมันยังไงวะเนี่ย โอ้โหมึงดูเถอะ เฮ้ยเพื่อนยิงตายด้วยเหรอวะ โอ้ไม่ใช่ละแม่ง
ไม่ได้ที่เลยเลย
ไว้กันจังเลย
แบบไม่ได้อะเล่นไม่ได้อะโอ้มันแบบ ไม่ไหวจริง
หนึ่งได้ไหมใครก็ได้ขอคนที่ไม่เล่นมาโค
เออเขาไม่ได้มาโคเว้ยวันนี้มาแจกขอแจกหน่อย
ผมก็คิดสดนะ
กูออกไกล ไม่ออกมา เริ่มมาแล้วว่านั่นแหละสวยอย่างนั้นแหละ ตายหนึ่ง อุ้ยโอ้โหไม่ตายเพื่อนไม่ยิงต่อละเพื่อน โอ้เพื่อนน่าจะยิงต่อเมื่อกี้
เก็บให้หน่อย
เพื่อนผมแบบบอกว่าเซตแพงปุ๊บคือมันแบบไม่กล้าเล่นเลยอะ เย็ดเข้ แม่งแบบโดนหลาย damage มากนะครับทุกคนเล่นยากมาก มาเล่นเหมือนมาแจกแล้วเนี่ยผมก็มาแจกแหละตั้งใจมาแจกแหละ
ใครได้ปืน
มาดิ
ใครได้ปืนวะ ขอหน่อยขอหน่อย
ลมแล้วลมแล้ว
เน้นลุมอ่ะเน้นลุมเน้นลุม
ไม่ไหวนะ
เฮ้ยสองหนึ่งตัวสองตัวอ๋อ ผมรอบมันอยู่
ดีมา
เอาพี่
แล้ว
เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาหนึ่งเลย
โอ้ยโอ้โห
กระสอบทราย
เพื่อนกูล่วง
กูเซตหนึ่งเพื่อน
ไอ้เหี้ยเพื่อนผมล่วง
แล้ว
ขอเป็นหนึ่ง
โอ้ เพื่อนผมแตก
สู้แค่ไม่ได้เลย
ครับครับ
แบบ ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะแม่งแบบโอ้โห แล้วกูกดตัวหนึ่งตัวหนึ่งมายิงหลังแล้วผมบอกเลยว่า สำหรับใครที่คมนะผมบอกเลยว่าผมไม่คมนะครับขนาดผมไม่คมผมยังยิงได้เลยนะ ถ้าใครคมอ่ะคือมันจะเล่นง่ายมากเลยนะว่าคือแบบชุดเดียวตายชุดเดียวตายนะครับคือสวนนะ ต้องสวนนะครับย้ำว่าต้องสวน เซตผมแจกไปประมาณเกือบ10เซตแล้วมั้งผมว่า เกือบ10เซตเลยนะครับ เกือบตายอ่ะตัวเนี้ย
โอ้ยใจเย็น
โอ้โห3 damage ผมจะแจกอีกรอบนึงแต่ผมจะออกไกลนะครับทุกคนผมจะเอา
ใครได้
ได้ปืนกูได้ปืน
เป็นนี่ แล้วผมจะออกไปไกลๆนะครับ
ยังไม่มีดาบ
จ้าให้ก่อน
ผมได้ปืนได้ปืน
ผมจะออกไกลละ ผมว่าเล่นอย่างนี้เราไม่น่าจะสู้ได้นะครับผมจะออกไกล
ใครเอาวัวไปวะ
ชึบชึบผมออกไกลเลยแล้วกันรอบนี้แจกรอบสุดท้ายนะครับทุกคน แต่ตัวละครผมทำไมมันเรืองแสงวะ
เฮ้ยระวังทอน
โดนหลาย damage จัด ต้องถอยไปเล่นต้องถอยไปเล่นข้างหลัง ไปเลยดื้อ ฮึบ อุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นทาง สวยอย่างนี้แหละ วิ่งมา ต้องอย่างนั้น <laughs> มุมก๊อตกูเลยมุมแบบเนี้ยมุมตุ๊ดอะ ไอ้นี่จะเข้าหน้า
เอาดิเอาดิ เอาดิมึงลุมก่อนดิ
โอ้โหแบบกระสุนใส่ช้ามากไม่งั้นผมแบบโคตรได้อะแม่งมันน่าได้จัดเลยนะเว้ย
ขอปืนเซตหนึ่ง ของเปอร์เซ็นต์ของเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแบบมันน่าได้จัดเลยอะผมขอแก้มือหน่อยคือมันน่าได้มากเลยอะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้
เข้าเซฟก่อน เน้นได้
คือมันน่าได้เว้ย
ได้คืนเส้นนึงได้คืนเส้นนึง
ยิงยิงเลยเพื่อนยิงเลย ยิงมันยิงมัน
มันมาเลยช่วยกูเลย
แบบใส่กระสุนช้ามาก
มาดึงเหรอ เฮ้ยใครเส้นนึงอ่ะ
ผมออกก่อน
ผม
ออกอีกรอบสุดท้ายคือมันน่าจะได้อะทุกคนแต่มันแบบใส่กระสุนช้าว่ะแม่ง มันน่าจะได้จัด
เที่ยนี่ขนาดแค่หัวพอ
ดูความถึกดี94เท่ากัน
เออก็ดีเท่ากัน
อ๋อ
จะมาร้องผมถึกไม่ได้นะไอ้เหี้ย โอ้แต่แบบพลาดจัดเลย มารอบสุดท้ายแล้วท้ายสุดสุดท้ายจริงๆละ
อย่ายิงสิอย่ายิงยิงขอเพื่อนไปก่อนอย่ายิงนะ อย่ายิงนะอย่ายิง
ไปเมื่อกี้
ผมบอกเลยนะมุมเนี้ยใครเดินผ่านคือมันตายผมแน่นอนเนี่ยเพราะว่าผมเล่น
พอมัน damage เท่าไหร่
ผมเล่นมุมตุ๊ดเนี่ย
รู้ขอ
ตอนนี้ผมไม่ยิง
แจกเยอะแล้วผมบอกเลยว่าเซิร์ฟนี้เดี๋ยวผมจะพยายามดันให้คนมาเล่นเซิร์ฟเรื่อยๆนะครับให้มันนัวๆ
คือเปลี่ยนเพศ
แม่งไม่มีทัดจ่าเลยอ่ะแทนที่จะให้เพื่อนผมขึ้นมาก่อน
ไอ้จริงแล้วไม่อยากเล่นแล้วพอละ
โอ้โห ข้างหลังเข้าโอเคงั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนโดนยำเกินไม่ไหวงั้นผมไปละเดี๋ยวผมมาแจกใหม่แน่นอนนะครับไปละเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย